สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางใน หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับปกติเนาะแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางของเรานิเคอิในเมื่อวานนี้นะครับวันที่28นะผมไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า ตื่นสายนะครับพี่ๆเนาะตื่นสายเนาะพอดีว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะตื่นมาอีกทีก็8โมงกว่าแล้วนะครับ8โมงกว่าก็ลงแนวทางไม่ทันนะครับในรอบไอ้ VIP นะครับนี่คืออีกเช้านะครับ เราก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็ มีพี่แอลเนาะพี่แอลก็ถามมาบอกว่าทำไมไม่ลงนิเคอินะครับในช่องทาง YouTube เนาะคอมเมนต์นะครับก็ตื่นไม่ทันนะครับพี่แอลต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางนะครับของ วันที่ 29 เนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับนะครับ VIP ของเราวันที่ 29 นะครับพี่วันจันทร์ที่ 29 เนาะ เช้านะครับเช้าเนี่ยผมให้เด่น 2 เด่น 6 นะครับรูด 2 นะครับ ตัวเน้น 27 29 64 นะครับเช้า VIP นะครับผมเนาะนี่คือเช้า VIP ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้เด่น 8 กับเด่น 2 รูด 8 ตัวเน้น 80 86 20 นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP แคปหน้าจอไว้เลยนะครับในรอบ VIP นะครับ ส่วนนะครับผมส่วนในหุ้นรอบปกตินะครับ ในรอบหุ้นปกติ ผมให้เด่นไปที่ 3 แล้วก็ 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 30 32 37 60 62 67 นะครับ3ตัว 362 นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในรอบเช้าปกตินะครับ ส่วนในรอบบ่าย ผมให้เด่นไปที่ 3 กับ 1 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 1 15 18 19นะครับ 35 38 39นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่318นะครับ นี่เลย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดที่ชอบเนาะ สายเจาะก็ตามปากกาขีดสีแดงเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับพี่ๆสมาชิกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับเนาะแอดก็จะได้มี กำลังใจนะครับทำคลิปนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางในวันที่29เนาะก็ขออวยพรให้ พี่ๆทุกท่านนะครับขอให้มีโชคกันเด้งๆนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ